นิวพอร์ตลาภาโรจน์กิจที่นำมาตั้งแต่วันแรกนะครับ นิวพอร์ตนี่ถือว่าฮอตฮิตสุดๆเพราะว่าตีวันละ64 2วันแล้วครับวันละ6 under 139ธัญกรครองผา ธัญกรครองผาโอ้โหมาแรงครับมาแรง มาทิศทางดีมากครับโปรโมธัญกร สวิงดีครับเนียนๆไปครับ กิติพงษ์ไพฑูรย์เจริญสุขโอ้โหสวยกว่าครับสวยกว่าใช้ได้ครับใช้ได้เลยมาขอแต้มคืนครับหลังจากที่เสียโบกี้ไปหลุมที่แล้ว นะ นิวช็อต3 119ครับนิวพอร์ตลาภาโรจน์กิจ เยี่ยมมาก เพิ่งโบกี้หลุม11มา โอ้โหลากยาวกลับมาเป็น3 under อีกทีครับ123หลานะครับ กิติพงษ์ไพฑูรย์เจริญสุขนี่คือกลุ่มรองสุดท้าย มาแล้วครับมาแล้วกิติพงษ์ไพฑูรย์เจริญสุข สวยงามสวยงามสวยงามมากๆครับ เกินจุดหนึ่งครับเหนื่อยนิดนึงนะครับ ปล่อยพัตเตอร์ดีมากครับโอ้โหอันนี้ต้องชมเลยนะครับ โอ้โหนี่ ใช้ได้ครับใช้ได้ นิวพอร์ตลาพาโลดกิจ ผู้นำครับนำแต้มเดียว อะไรจะสูสีขนาดนี้ครับ ตอนแรกผมคิดว่านิวพอร์ตจะลอยลำ นี่กองเชียร์โปรโมธัญกรก็มีมาครับ นิวพอร์ต มีเนินพากลับครับมีเนินพากลับมีเนินพากลับครับโอ้โหสุดเอาละครับเบอร์ดี้แรกของวันมันต้องมาแล้วนะครับนิวพอร์ตลาพารถกิจ นิวพอร์ตลาพารถกิจ เพื่อเป็น9 under เป็นเบอร์ดี้แรกของวันไหมจะมาหลุม13หรือเปล่า มาแล้วครับเบอร์ดี้แรกครับ กลับมาแล้ว จากระนาด เจ้าตัวบอกให้ถึงจากระนาดมียาบอกครับลงจริงจังครับโอ้โห อย่างยากเลยครับมุมนั้นอันนี้เป็นเบอร์ดี้ที่ถือว่า ยากสุดๆกรีนอยู่เหนือศีรษะครับท่วมศีรษะข้างล่างนี่เป็นช่วงตัวเลย ใช้ได้ครับใช้ได้เลยโอเคอยู่ครับมีโอกาสลุ้นพา กิตติพงศ์ โอ้กิตติพงศ์พัดเลยกิตติพงศ์พัดเลยกิตติพงศ์ เมื่อสักครู่140อันนี้114นะครับ ธัญกรที่หลุมที่แล้วออกโบกี้ต้อง control spin ดีๆครับ
โอ้เยี่ยมครับ
เนี่ยครับนิวพอร์ตเป็นผู้นำ9 under จักรนาถ6 under นะครับนัตนัยเนื่องจากนิน5 under par ส่วน ที่4ร่วม3 under เป็นชอเทศอูธัญกรครองผาครับ วาริศมันทรอยู่ที่2 under นะครับ ธนวินลีกับทางด้านของจตุรนต์ดวงไพชุม1 under ธนวินลีก็เป็น นักกอล์ฟสมัครเล่นที่ อันดับดีสุดนะครับส่วนอานนท์ว่องวานิช even par นี่คิดดูครับคนเตียนในสนามวันนี้เหลือ8คนเท่านั้นนะครับ สกอร์รวม3วัน ปรินสารสมุทรก็1 over เดี๋ยวลุ้นกันนะครับเพราะว่า2หนุ่มนี้เป็น2หนุ่มทีมชาติที่ อาจจะมาขับเคี่ยว Best Am ของรายการนี้ด้วยกันก็ได้ครับ